TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาเที่ยวร้าน เอ็ม สระบุรีพี่อ้อนะครับ เจ้าของร้าน หล่อเนี้ยบเฉียบหรูนะครับ วันนี้ มีลำไปเปอร์สวยๆมาแนะนำให้ดูนะครับ สีฟ้าลำนี้สวยงามมาก พี่อ้อเขานำมาประกอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัวเครื่องบินลำนี้ก่อนนะครับ เครื่องบินไปเปอร์ลำนี้นะครับ เป็นเครื่องบินโฟมนะครับ ลำโฟมด้านในเนี่ยบุด้วยไม้บาลซ่านะครับ ขนาดปีกกว้างหนึ่งเมตรสิบ ตัวลำยาวประมาณ แปดสิบ เซนนะครับ มาดู ตัวภายนอกนะครับ เป็นลำปีกที่ใช้ aileron สองตัวนะครับ ไม่มี flap ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็ตัวนี้ก็เป็น elevator แล้วก็ตัว rudder นะครับ อันนี้จะเป็นรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว Piper เลยนะครับ Piper ตัวนี้เนี่ยในคู่มือเป็นของค่ายมินิยมนะครับ ก็คือรุ่น Piper เจ สาม ก็จะมีตัวคู่มือตัวนี้มาให้นี่ฮะเขาก็จะโฟกัสจุดหลักๆให้ดูว่าจุดเด่นมีอะไรบ้าง เอามาเรามาดูกันนะครับ จุดแรกที่เขาแนะนำมานะครับ ก็คือตัวล็อกใต้ปีก เดี๋ยวขอหงายปีกกันนะครับ เรามาดูวิธีล็อกปีกนะครับ ซึ่งคานรับปีกเนี่ยถือว่าใช้ระบบการล็อกที่ ดีมากนะครับ ปกติเนี่ยเราก็จะ ล็อกน็อตตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ลากมาที่คานรับปีกตรงนี้ ล็อกด้วยน็อตอีกตัวหรือสองตัว แต่อันนี้นะครับใช้วิธีดึงสลักเลยนะครับ จะมีรูมาให้สามรูหนึ่ง สอง สาม อ่ะมาดูวิธีถอดกันครับ ง่ายๆ
ปึ๊บนี่
นี่ดึงขึ้นเลยแค่นี้เองนะครับ
นี่
อ่าแล้วก็มีด้านนี้ฮะ ได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ข้างนี้เหมือนกันนะครับ ก็ถอดอีกสองตัว
นี่
แน่นหนามากอ่าแล้วครับ
นี่
แล้วก็เดี๋ยวเราจะยกปีกกันดูนะครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ถอดตัวคานรับปีกออกเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ถอดตรงนี้ออกเลย ยกข้างหลังขึ้น แล้วก็แสดงว่าจะมีสลักด้านหน้าแน่นอน อ่า นะครับ เป็นสลักคู่นี่ครับ เห็นไหมฮะ เขาทำเดือยไว้ที่ตัวหัวชายปีกตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็เสียบเข้ากับตรงนี้เลย สองอัน เพราะฉะนั้นมันก็จะล็อกได้ตำแหน่งที่พอดีกัน ตัวล้อนะฮะ ล้อนี่เป็นล้อติดชุดสปริงรับแรงกระแทกได้ อย่างนี้เห็นไหม ลองกดให้ดู เพราะฉะนั้นในเวลาที่บินลงหนักๆเนี่ยก็จะมีตัวนี้ที่แอบสอบแรงให้นะครับ แล้วก็เป็นระบบเลี้ยวด้วยล้อหลังอันนี้นะครับ ซึ่งล้อหลังเนี่ยก็จะมาพ่วงกับตัว rudder นี่เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยพวกเราที่เป็นนักสร้างเครื่องบินก็จะใช้วิธีนี้ก็จะง่ายนะครับ เอามาพ่วงกันเลย อันนี้ก็เป็นวิธีที่เขาใช้กันเหมือนกันนะครับ เอาล่ะ มาดูกันนะครับ ทางด้านหลังปีกนะครับ ตัวลำนะครับก็จะเป็นปีกเนี่ยที่อยู่ด้านตรงนี้ เดี๋ยวจะดูว่าล็อกด้วยวิธีอะไรนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะล็อกด้วยน็อตสองตัว ผมถอดน็อตที่ตัวปีกนะครับ ก็จะมีการทำรูสำหรับติดตัว servo มาให้นะ เห็นรอยตรงนี้ไหมครับ บุ๋มๆเนี่ยนะครับ เราก็แค่กรีดเจาะตัวตัว โอ พี พี tape ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ติดตั้งตัว servo เพื่อมาคุมตัว aileron ได้เลยสองข้างทำไปแล้ว
อืมใส่แบตข้างล่างนะเนี่ย
นะครับ อ่า มาดูลำนี้ วิธีใส่แบตนะครับใส่จากด้านล่างนี่เปิดใต้ท้อง
อืมอืม
อันนี้เราหงายท้องมานะครับ ดึงตัวนี้มาเป็นระบบล็อกด้วยแม่เหล็กนะครับ แล้วก็วางแบตเตอรี่ด้านล่างเลยเนี่ยมีตัวใส่รับแบตมาให้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาดูด้านในกันนะครับ
อืมมันเขียนไปเปิด เจ สาม
นี่ครับ ข้างในเขียนเลย Piper เจ สาม แล้วก็เป็นแท่นนะครับ ซึ่งเราก็วางตัว servo จะมีร่องมาให้แล้วนะครับ servo หนึ่งตัว สองตัว ซึ่งสองตัวนี้ก็จะวิ่งไปคุมที่ตัว Elevator กับ Rudder นะครับ มาดูฟังก์ชันพิเศษอีกตัวที่ Piper ลำนี้ให้มานะครับ ก็คือช่องพิเศษนะครับ ซึ่งถ้าเราดูด้านใต้เนี่ย เราจะเห็นว่ามีช่องอยู่ช่องหนึ่งเห็นไหมครับ ตัวนี้ใส่ servo ได้ ตัวนี้นะครับ
นี่
ใส่ servo ได้ แล้วถ้าสังเกตดูนะครับ servo ตัวนี้เนี่ย มันจะมีอะไรบางอย่างตรงนี้ที่เหมือนจะกรีดมาให้แล้วเป็นกล่องนะครับ
กล่องนี่ไงนี่ เนี่ยแปะเปิดได้
อ่า เราย้ายกลับมาดูที่คู่มือก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าในคู่มือเนี่ยเขาแนะนำมาเรียบร้อยแล้วว่าช่องพิเศษตัวนี้เนี่ย เห็นไหมฮะ ตรงนี้เป็น servo แล้วก็เป็นช่องพิเศษสามารถทำฝาเปิดปิดได้
นี่ไง
ถ้าฝาเปิดปิดได้ก็คือเราสามารถทิ้งของลงมาได้ เช่น แป้ง ดอกไม้ ระเบิด แล้วแต่เรานะครับ
ใช่
แล้วก็
สายรุ้ง
ใส่รุ้งอ่า
อันนี้ก็จะระเบิด <laughs> จะไประเบิดใครมันหลาน
<laughs> ทีนี้พอมาดูตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีแนว
นี่ไง
มีแนวที่ทำรอไว้เรียบร้อยแล้ว
เนี่ย เนี่ยมันกรีดได้เลย
สามารถกรีดแล้วเปิดได้นะครับ ถ้าถ้าดูอย่างนี้แปลว่าด้านในเครื่องก็จะต้องมีตัวกล่อง อ่า เรากลับมาดูด้านในเครื่องอีกรอบหนึ่ง
อืม
ย้อนกลับมา อ่า เห็นไหมครับ มีกล่องแล้วนี่ ตัวนี้นะครับ ใส่ของจากด้านใต้นะครับ แล้วก็เปิดปิดด้วย servo อ่ะ พลิกกลับไปกลับมา นะครับ เราก็ติด servo นี้เพิ่มตัวหนึ่งเพื่อชักเปิดฝาขึ้นใส่ของเข้าไปแล้วเราก็สั่ง servo ให้ปิดโอ้ฟังก์ชันนี้เจ๋งมากใช้ได้เลยเอาละครับชุดไฟนะครับที่ใช้ก็คือตัวมอเตอร์ของ เอ บี ซี สองสองหนึ่งเจ็ด หนึ่งพันสี่ร้อย เค วี นะครับนี่หน้าตาอันนี้เลยนะครับ ลูกใหญ่หน่อยแล้วก็มีตัว Pusher Spinner กากบาทมาให้เรียบร้อยนะครับ ลูกนี้ก็ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ใบพัดใช้เป็นใบ แปด บิตนะครับ เพราะว่าต้องการใช้แรงดึงพอสมควร ต่อจากใบพัดเนี่ยก็จะเป็นตัว Speed Control นะครับ ของ เอ บี ซี ห้าสิบ แอมป์ราคา หกร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้ก็จะดีตรงที่ว่าเนี่ยมีต่อ banana มาให้ แล้วก็ตรงนี้เป็นแจ็คดีนมาให้นะครับ ไม่ต้องไปทำตัวแจ็คใหม่ พอใช้แจ็คดีนเราก็จะต้องใช้คู่กับแบตเตอรี่นะครับ เป็นแจ็คดีนเหมือนกันก็เป็นของ Helicox สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์ราคาลูกละ เท่าไหร่เอ่ย
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็จะต้องใช้ตัว stopper ด้วยนะครับ stopper ไม่ได้ให้มา ตัว stopper ชุดละ ห้าสิบบาท servo หนึ่ง สอง สาม ต้องใช้ ห้า ตัวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเปิดด้านใต้ด้วย
ถ้าเปิดกล่องก็ต้องให้ใช้ตัวหนึ่ง
นะครับ ก็ตัวละ หนึ่งร้อย บาท ห้า ตัวก็ ห้าร้อย บาท ราคาเครื่องบินลำเปล่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท เบ็ดเสร็จรวมทั้งสิ้นคือ สามพันแปดร้อยสามสิบ บาท Piper เจ สาม นะครับ จากค่ายมินิยม จากร้าน เอ็ม สระบุรี โดยพี่อ้อ หล่อเนี้ยบเฉียบหรูท่านนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณร้าน เอ็ม สระบุรีมากนะครับ ที่เอื้อเฟื้อการถ่ายทำแล้วก็ให้ข้อมูลในการทำรีวิวมาให้เพื่อนๆดูกัน ไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ